จากคลิปก่อนหน้าแล้วมีคนสงสัยนะคะว่าถ้าเกิดว่าต้นทุเรียนตายแล้วเนี่ยจะทำยังไงจะปล่อยทิ้งไว้หรือจัดการยังไงวันนี้ควีนโอมีคำตอบค่ะที่บ้านควีนโอก็มีทุเรียนหลายต้นนะคะที่ปีนี้ตายเยอะโดนโรคเยอะแล้วเรารักษาไม่ทันนะคะตัวอย่างข้างหลังของควีนโอเนี่ยค่ะเป็นต้นที่ปลูกมาประมาณแบบเกินสิบปีแล้วอะควีนโอเสียดายมากๆเลยอะค่ะเขายืนต้นตายแล้วคือด้วยความที่เป็นต้นใหญ่ขนาดนี้แล้วผลผลิตหนึ่งต้นเนี่ยก็จะมีลูกเยอะมากอะค่ะเป็นร้อยร้อยลูกได้เลยแต่ว่าในเมื่อมันตายไปแล้วเราก็ไม่รู้จะทำยังไงนะคะก็ก็ต้องปลูกใหม่แต่ว่าก่อนจะปลูกใหม่ตามมาดูค่ะควีนโอจะบอกว่าคุณพ่อของควีนโอทำยังไงนะคะจากที่เห็นตรงนี้นะคะต้นตายเสร็จปุ๊บก็จะเป็นต้นที่เราเผานะคะคืออันนี้ไม่ได้บอกว่าเป็นสิ่งที่ถูกหรือเป็นสิ่งที่ผิดหรือว่าเป็นสิ่งที่ควรทำไม่ควรทำยังไงนะคะแต่ด้วยประสบการณ์ที่คุณพ่อของควีนโออะค่ะปลูกทุเรียนมากว่า ยี่สิบห้า ปีแล้วถ้าเจอต้นไหนตายเขาจะต้องทำการเผาเพราะว่าต้นไหนที่ติดโรคเนี่ยค่ะเราจำเป็นจะต้องฆ่าเชื้อแล้วเราก็จะต้องทำให้มันแน่ใจว่าจะไม่มีเชื้อโรคหลงเหลืออยู่บางทีฝนตกมาเชื้อโรคมันก็จะกระจายอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือไม่รากบางอันเนี่ยมันยังอยู่มันอาจจะไปแย่งอาหารของต้นใหม่ที่ปลูกขึ้นมาใหม่ก็ได้แต่ที่สำคัญนะคะเราจะต้องทำให้แน่ใจว่ากำจัดโรคเก่าออกให้หมดก่อนที่จะปลูกทุเรียนต้นใหม่ค่ะแล้วนี่ค่ะมาดูจริงๆอ่ะปีนี้ต้นทุเรียนที่บ้านตายเยอะพอสมควรเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นต้นทุเรียนปลูกใหม่นะคะเป็นแบบต้นคู่ค่ะซึ่งเราก็ทำการเผาโคนเดิมเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะทำการขุดอันนี้ทีหลังนะคะรอให้ทุเรียนเจริญเติบโตใครที่เริ่มปลูกทุเรียนใหม่ๆแบบนี้ก็จะต้องอาศัยเวลาเหมือนกันทุกคนเลยค่ะแบบนี้เสร็จปุ๊บนี่ค่ะมันก็จะกลายเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่อยู่ด้านหลังของควีนโอเนี่ยค่ะก็คือเป็นต้นทุเรียนที่ใหญ่แล้วมาต่อไปมันก็จะเป็นแบบนี้นี่ค่ะอันเนี้ยปลูกใหญ่ใหญ่มากๆเลยหลายสิบปีละดังนั้นนะคะใครที่เจอทุเรียนที่ตายก็อย่าลืมนะคะว่าให้รักษาโรคให้แน่ใจก่อนว่าเขาไม่มีโรคอะไรหลงเหลืออยู่ก่อนปลูกทุเรียนต้นใหม่ยังไงควีนโอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าควีนโอ Queen of Fruit ค่ะ